โรงเรียนสอนทักษะบริหารจัดการชีวิตสำหรับเด็ก บริหารจัดการชีวิตเด็กยังไง เดี๋ยวพี่ฝนจะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนมาแล้ว วันนี้นะคะ พี่ฝนจะมาเล่าเรื่องโรงเรียนคู่ขนานให้ฟังค่ะ โรงเรียนคู่ขนานคือโรงเรียนอะไรอะต่างจากโรงเรียนที่เราเรียนอยู่ยังไง โรงเรียนนี้เขาเน้นทักษะชีวิตค่ะ สอนการเข้าสังคม การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ทำยังไงให้กล้าแสดงออกต่อหน้าคนอื่น กล้าคิด กล้าทำ เน้นให้เด็กแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริง น้องอลันเนี่ยก็ได้ทดลองเรียนถึง 4 อาทิตย์เลยนะคะ ทุกอาทิตย์คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้ทำค่ะ ครูก็จะส่งโจทย์มาให้นะคะ ว่าอาทิตย์เนี่ยเราต้องเรียนอะไร ระหว่างที่เรียนเขาก็จะให้น้องๆเนี่ยนำเสนอไอเดีย ทดลองลงมือทำจริง นำเสนอผลงานกับคุณครู และจบด้วยการทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้มาวันนี้ ที่นี่เขาไม่ได้ตัดสินเด็กจากสิ่งที่เห็นนะคะ แต่เขาจะให้เด็กคิดเองค่ะ ว่าสิ่งนี้เป็นยังไง สอนให้เด็กเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ อารันได้เรียนโรงเรียนคู่ขนานแล้วเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ
อ๋อคุณครูให้ทำอะไรบ้าง
คุณครูให้เราประดิษฐ์แล้วมีการสร้างสรรค์ความคิดด้วยครับ
ความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าลูก อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือผลงานประดิษฐ์ที่รันทำตอนวาเลนไทน์
นี่มีการ์ดหัวใจใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นไม้หัวใจ
เวลารันรักใครเราก็จะเขียนไปในเจกันนี้
อ๋อ แล้วก็ปักเอาไว้หรือเอาให้เขา
ใช่ครับ ไม่เอาปักไว้ในนี้เป็นเจกัน
อ๋อ ไว้ให้ใครดู
เอาไว้ตัวเองดู
อ้าว <laughs> แล้วเขาจะรู้ไหมว่าอลันรักเขา ให้เขามาหยิบเองใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ โอเค ชอบใช่ไหมเรียนที่นี่สนุกไหม
สนุกมากเลยครับเต็ม10ให้100
เต็ม10ให้100เลยเหรอ คุณครูถามอะไรบ้าง
คุณครูก็ถามความรู้สึกครับว่าเพราะอะไรหลักสมาร์ทว่าทำไมถึงทำรูปแบบนี้ทำไมถึงเพราะอะไรถึงเขียนให้ คนนั้นเพราะอะไรถึงเราทำให้คนนั้นเพราะอะไรเรา ปั้นรูปคนนี้
อย่างวันนี้เรียนปั้นดินน้ำมันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วอลันปั้นอะไรบ้าง
ปั้น แมว ปลาแล้วก็รูปตัวการ์ตูน
ก็คือสิ่งที่อลันชอบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อธิบายเหตุผลคุณครูใช่ไหมว่าปั้นเพราะอะไร
ใช่ครับ แล้วครูยังมีเกมผ่อนคลายให้อลันได้เล่นด้วยก่อนเรียน
เนาะ และสำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ เพียงแค่ทักไลน์นี้ แล้วพิมพ์โรงเรียนคู่ขนาน 157 รับ voucher ส่วนลดพิเศษ พร้อมตารางฝึกความรับผิดชอบได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย